นี่นะครับ คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าให้ทอดก่อนแล้วค่อยไปอบไร้น้ำมัน เริ่ม ผมใช้ไฟ 120 องศา เป็นเวลา 8 นาทีนะครับ นี่ครับได้แล้ว เหมือนมันจะไม่กรอบแล้ว ตอนที่ผมออกจากทอดน้ำมัน เหมือนมันจะกรอบระดับหนึ่งแล้วนะ แต่พอเอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน กลายเป็นนิ่มเลยไม่กรอบ พลาด